โอ้ยน่ากินมากเพื่อนๆโอ้ยเป็นตาแซ่บแท้บัดนี้ เดี๋ยวเรารอผัก อันนี้ถ้วยสาวลิน นี่วุ้นเส้น เอ็นตุ๋น อืดเร็วมากสิ สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาจากสาวริน Finland ค่ะมาทักทายเช่นเคยค่ะเพื่อนๆจะ ทายสิเพื่อนๆว่า สาวรินอยู่ที่ไหนวันนี้ <laughs> วันนี้สาวรินมากิน ก๋วยเตี๋ยว เอ็นตุ๋นนะจ๊ะฝีมือน้องบีจ้ะ วันนี้มาซิมน้องบีได้ผักมาฟรีก็เลยได้มา กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องน้องบีบอกว่ามากินก๋วยเตี๋ยว เหมาะเจาะเลยที่เราได้ผักมาแล้วก็เอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวเห็นบอกแล้วว่าเราจะได้กินกับก๋วยเตี๋ยว น่ากินมากเพื่อนๆดู ตุ๋นเปื่อยมากน้องบี <laughs> เอ็นทั้งนั้นเลยจ้ะ วุ้นเส้นเอ็น เดี๋ยวรอน้องบี โอ้ยถ้วยของน้องบีน่ากินมากถ้วยของ อ๋อเส้นอูด้งนางกินเส้นอูด้ง โอ้ยน่ากินมากเพื่อนๆ โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ปะนี้ เดี๋ยวเรารอผัก อันนี้ถ้วยสาวลิน นี่วุ้นเส้น เอ็นตุ๋น อืดเร็วมากเส้น <laughs> บรรยากาศรอบนอกเลยจ้ะ ฝนตกจ้ะ ฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศ อันนี้ระเบียงบ้านน้องบี อยู่ชั้น4เลยจ้ะ เดี๋ยวขอปรุงก่อนที่จะเส้นเริ่มอืดแล้วปรุงเส้นอืดเร็ว ปรุงรอน้องบีก่อน อุ้ย เปื่อยมากเลยเพื่อนๆน่ากินมาก หอม ละลายในปาก ดีสุดยอด อันนี้พริกเผาเปิดพิสดาร โอ้ยเป็นแซ่บ พี่ตั้งคลิปแล้วนะ
จ๊ะเอ๋
จะเอ๋มาแล้วเจ้าของบ้าน
มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบีไอ้นี่กำลังลวก ผักบุ้งเดี๋ยวมา
พี่หิว
เออพี่ปาซอยก่อนเลย
พี่แค่กินรอนะพี่หิว หิวก๋วยเตี๋ยว กินรอ กินก่อนไม่รอแล้วนะ กินก่อนไม่รอแล้วนะเพื่อนๆหิวหิว สลัด สลัด ชิมน้ำนัวแล้วเดี๋ยวเอาพริกอันนี้มันคงไม่ค่อยเผ็ดเพื่อนๆมันต้องพริกป่นนิดหน่อยเนาะ ป่นลงไปนิดหน่อย แซ่บมากเพื่อนๆแซ่บๆอันนี้กระเทียมเจียว กระเทียมเจียว สำเร็จรูป ใส่เลย ชอบกระเทียมชอบกระเทียมเจียวเพื่อนๆสาวรีมากินกระเทียมเจียวเอานุ่มเฮีย <laughs> เก็บนมก่อนนมหก อุ้ยอันนี้น้ำส้มน้ำส้ม ใส่ทุกอย่างถ้ามีถ้าวางอยู่ข้างหน้าใส่ทุกอย่าง ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ <laughs> ถ้าเห็นแล้วปุ๊บอดไม่ได้ที่จะต้องเติมนู่นเติมนี่ กินก่อนน้องบีแล้วกันหิว กินก่อนเจ้าของบ้าน มาจ้ะ จวดจวด โอ้ ผักเยอะ <laughs> ผักล้นถ้วยเลย แซ่บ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  คนบ่ได้เลยจ้ะมันผักหลาย ผักมันเยอะ กินแล้วนะ เปรี้ยว ใส่น้ำ มะนาวหลายหมด เปรี้ยวเปรี้ยว เดี๋ยวต้องบอกน้องบีเอาน้ำปลา แคบหมู เปื่อยมากเพื่อนๆ
พี่ปาเอาน้ำอีกไหมโอ้โหอืดมากเลย
บีพี่เทนี่เยอะเกินเปรี้ยว
เอาอีกไหมน้ำอ่ะต้องน้ำใส่หน่อยอ่ะ
เอาน้ำอีกมันอืดเร็วนี่ผักบุ้ง ผักบุ้งได้มาฟรีกินกับ ไอ้ก๋วยเตี๋ยว ลวกน้ำร้อน ฝนตกแบบนี้แล้วจ้ะปีนี้เห็ดเยอะแน่นอนเพื่อนๆ
ถ้วยไม่อืดเนี่ย อืดแล้วถ้วย
พี่ดีใจนะพี่เห็นฝนตก
เออเหมือนกันใช่ใช่แล้ว
<laughs> มีความแบบมีความอิ่มอกอิ่มใจ <laughs>
มีความแบบเออถูกต้อง ถูกต้องไหนชิมดิดิ อืดแล้วมั้งเนี่ย
อร่อยมากพี่อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
พี่ปาบีต้มเมื่อวานอะทั้งวันเลยอะ
ก็มันก็อย่างนั้นนะมันเปื่อยยากมาก
อืม ใช่
เอาไหมเนี่ย
เอาก่อนเลย อย่าปรุง
พี่ใส่ทุกอย่างเลย
เออ
<laughs> แล้วทีเนี้ยเอาน้ำส้มมันไม่ได้ผสมมันเนาะมันก็เปรี้ยวเนาะพี่ก็เทโจกลงสิเอ้ย
ใช่โอ้ น้ำส้มนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
เอา
อุ้ย ปอกแป๊กเหรอ
ป๊อกแป๊กเอามาเผื่อคนละปองพอ กินแค่นั้นแหละ
นี่วันทำงานนะเนี่ยอุ้ย
ก็ทำงาน
ฉลองก่อนโลมาเหรอ
เนี่ยผักบุ้งเราใส่ปุ๊บอร่อยเลย
เหรอ
จริง
จริงเหรอ
ผักบุ้งอ่ะมันเข้ากับก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยว
โกหกกันนะเปล่า
เพราะว่าเขาลวกใส่ก๋วยเตี๋ยวไม่เห็นเหรอเวลาเขาทำก๋วยเตี๋ยวเขาทำลวกใส่ก๋วยเตี๋ยว
ใช่แล้ว มาที่ต้องคนก่อนเลยอ่ะปอกแป๊กเหรอ
แป๊กแป๊ก
ปลาเนี่ยนิสัยไม่ดีเออ
เชิญพี่ว่าเกษา เกษาแล้ว
พี่บาเกซ่าอันนี้ใบโหระพานี่ นี่
กินให้อร่อยนะบีไม่ต้องเกรงใจ
อ๋อโอเคทุกคน พี่ปากินวุ้นเส้นใช่ไหมแต่ของบีไม่ค่อยชอบแบบนั้นชอบแบบเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยแหละใช่บีชอบกินเส้นอูด้งมากกินก๋วยเตี๋ยวต้องเป็นเส้นอูด้งนะจ๊ะ
อูด้งเหรอเส้นใหญ่
กระเด็น
พี่ว่าเส้นใหญ่มันเข้าเนื้อยาก
พี่ปาต้องแบบเนี้ยต้องแช่ไว้ก่อนหมายถึงว่าคือไม่รู้อ่ะแต่คือแต่ชอบไงยูซิก็กินแบบบีนั่นแหละ
มันแล้วแต่คนชอบอ่ะพี่ว่า
คือ พากินแบบนี้ไงก็ติดไง
มันสะเทือนหัว
เออทำเองเหรอ
ฮะ
ทำเองเหรอ
ทำเองแต่ว่าเศษมันไงเศษมันแบบอันเนี้ยพี่ทอดเมื่อวานอ่ะคนไปคนมาหักหมดเลย
อืม เนาะ อืมอร่อยเนาะ เมื่อวานก็กินทั้งวันเลยนะ
เนาะ กินของไอ้อ้อมมันเหรอ
ไอเนี้ย
อ๋อเนี่ย
ขนมจีนเออไม่ใช่ไอ้อะไรนะก๋วยเตี๋ยว พี่ปาบีต้มถุงหนึ่งอะ แล้วมันอืดขึ้นมาเต็มหม้อเลยอะ
ใช่ใช่ใช่มันกินมันได้เยอะเลยนะ
โอ้โหเยอะมากเลยอะ
แบ่งไปอมไปอะไรได้นะบีไม่ต้องไปทำก๋วยเตี๋ยว
ออมก็ไม่เป็นแล้ว
ไม่ถึงว่าถ้าอยากทำ
ก็เอาแบบนี้แหละกำลังพอดีก็กำลังคิดไงว่าอยากกินไอ้แบบนี้ไง
อืม อืมอืม
วันที่บีทำมาบีนึกถึงพี่ปาเนี่ยที่บอกว่าเอาเข้าอู้นี่แล้วก็แบบว่านึ่งตลอดไม่ใช่ไอ้อะไรนะ
อืม
ตุ๋นไปตลอดอะ ตอนแรกกะจะทำเป็นแบบว่าต้มแซ่บ ไปมาอุ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยว
ทำได้หมดแล้วแต่ก็แบ่งมาทำก็ได้
อืม เดี๋ยวรอให้มันมีจากพี่พาบีก็จะซื้ออีก
พี่พามาขาย
ใช่อุ้ยก่อนหน้านู้นน่ะที่แกลงเฟซอ่ะ
โอ้แต่ตอนนี้ไม่ได้อันนี้นะใช่
อืม ต้องรอก่อน อืมอร่อยนะกินได้หมดอ่ะมีอีก
แน่นอนพี่ไม่ได้กินข้าวเที่ยง
รอกินตอนเย็นเนี่ยเหรอโอ้โหพี่ปาแล้วอยู่ได้ไงวะเนี่ย
กินโยเกิร์ต
อืม
โยเกิร์ตตอน5 โมงพี่กินโยเกิร์ตกับอะไรนั่นน่ะ
อร่อย อืมอร่อย
กับโอเมนาหนึ่งอัน
กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆอืม
ชัดหน้า
พี่ปาลดน้ำหนักพอดีแหละ
ฝนเนาะ
อืม
ดีป่ะมันตกมันใกล้เห็ดจะออกเนาะพี่มอง
เย้ 3วัน รอเห็ดเลยจ้า
ปีที่แล้วมันไม่แบบเน็ตแบบนี้นะแห้งๆเนาะ
ก็มันแห้งไปเลยอ่ะ พี่ปาถ้าสมมติว่าตกแบบนี้นะ เราไปเก็บเห็ดเหลืองบ้านบีเลยโอ้โห
ขึ้นเยอะอะแถวบ้านบี
ไม่เหลือ radish ไหมเดี๋ยวให้ ขึ้นเยอะมากพี่ไม่ปลูกเหรอ
ไม่ปลูกขนาดพี่ซื้อมาพี่ก็กินไม่ทัน
ป้า เอาเหรอ
มันก็เลย
เฮ้ย radish ไม่อยู่ในตู้เย็น
เอาเถอะพี่
พี่ปา
เมื่อวานพี่ทิ้งไปตั้งเยอะ
เหรอ
พี่ก็เบื่อแล้ว
ซื้อมาถุงหนึ่งอ่ะตอนนี้มันหวานนะ เคี้ยวไม่ได้เหรอ
เออไปแล้ว
กินแล้วก็เหนื่อย
นี่จ้ะอร่อยมากเพื่อนๆเกลี้ยงเลยจ้ะดูน้ำซะก่อน แดงแดงคือแดงมากนะบีไม่ใช่แดงธรรมดาแดงมากแบบ
ก็ยังจะกินได้เนาะโอ้ ตายบีใส่ไปนิดเดียวเองอะ
กิน ถ้วยนี้ใช้เวลาชั่วโมง <laughs> ชั่วโมงหนึ่งของบีเกลี้ยงเลยทั้งน้ำทั้งตอนอ่ะบีดูที่ของบี
<laughs> โอ้ ตอนนี้คือแบบว่าบีจะหลับอะคือของบีเกลี้ยงใช่
บีกินอิ่มแล้วจะหลับแล้วโอ้บีเกลี้ยงทุกอย่าง
ใช่
กินดีมากเลยไม่เหลืออาหาร
จะหลับอะอิ่มแล้วก็จะหลับเนาะ
นึกของพี่เหลือแต่น้ำ
แล้วฝนตกอีกต่างหากโอ้โหคือแบบอากาศดีเวอร์
โอ้ ย อากาศดีน่านอนนะแบบนี้เนาะ
ใช่
อากาศน่านอนมากนะ
พี่ปาแดดส่องตาไม่ใช่ไอแสงส่องแล้วก็โอ้แล้วเมื่อคืนเมื่อวานบีตื่นนอนกี่โมง
เฮ้ยเมื่อไหร่แล้วเก็บเห็ดแรกเราไปด้วยกันไหม
ตี 5:30
<laughs> เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดเหลืองกันกับเห็ดตะเอ้ยเห็ดใกล้มาแล้วเนาะ
เอ้ยพี่เห็ดเหลืองไงพี่ปาต้องพาบีไปบีไม่รู้จักแหล่งนั้น
พี่จะรู้ที่ไหนล่ะ
เอาเหรอ
<laughs> เฮ้ยเราก็มีแต่โกเลียนั่นแหละ
โอ้ยอันนั้นน่ะออกเดือน 8 นู่น
<laughs> เฮ้ยเอ้ย
อันนั้นน่ะเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนมันพี่ปามันไม่ออกหรอก มันกว่าจะออกพี่ปา
มีโกเลีย มีโกเลียใกล้ๆเออ
เราไม่ทันเขาหรอก เขาไปชม
ใช่ใครอยู่แถวนั้นเขาก็เอาไปกินก่อนเนาะ
เออเพราะเราไกลกว่าเขาไงอืมนั่นแหละ
เออ
เราต้องเอาเต็นท์ไปนอนเฝ้า
เอ้ยพูดถึงเสียดายตรงนั้นชิบหาย
เนาะ
<laughs> กองเบลเลอร์เลยกลับไปเหลือแต่ซากอะโอ้ยตายแล้ว
ลูกเจี๊ยบเราเหลือไว้เนาะเออใช่เหลือซากอ่ะ ก็บีไปโปแลนด์ไงพี่ปาไม่ไปไอ้นี่ไม่ไปเฝ้า
โอ้ยบีมันก็ต้องเสร็จคนอยู่ใกล้แหละ
โอ้เสียดาย
พี่ยังนึกในใจโอ้เรากว่าจะมาถึงเขาก็ฟาดไปแล้วหมู่บ้าน
เออใช่
ใกล้ๆไงบีเขาก็รู้ไงเขาขี่รถผ่านทุกวันเนาะ
ใช่ ถูกใช่เขาขี่เออใช่ของเรามันคนละเส้นทางไง
อย่างเรามันคนละเส้นทางนะ เออกว่าเราจะไปไงเขาก็
ถึงมันจะดูใกล้ไงแต่ว่ามันก็
พอผ่านแล้วปุ๊บเอ้าโตแล้วเก็บเลย
แล้วมันอยู่ข้างถนนอีกต่างหากโอ
เออ้
โอ้เอาใหม่ปีเนี้ย เอาใหม่เอาเต็นท์ไปอะ
จ้ะเขาเต็นท์ไปกลางนอนเฝ้าเห็ด
แล้วก็เขียนไว้ว่าจอง
โอ้ยตายว่าดัด
<laughs>
โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณน้องบีสำหรับก๋วยเตี๋ยวเอ็นตุ๋น
จ้ะเอ็นตุ๋นอร่อยมากวันนี้
แซ่บมากจ้ะอร่อยมากไปแล้วจ้ะกลับบ้านแล้วจ้ะคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บายบายขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะบ๊ายบายจ้าขอบคุณน้องบีด้วยจ้า
ขอบคุณค่ะ พี่ปาบาทหนึ่งข้าวก๋วยเตี๋ยว
บ๊ายบาย